ต่อไปเราได้เรียนรู้กับ incident ไปแล้วนะคะ ซึ่งมี cumulative incident กับ incident rate นะคะ ซึ่งเป็นการบอกว่าผู้ป่วยรายใหม่เนาะเกิดขึ้นในกลุ่มประชากรในช่วงเวลา 11 เท่าไหร่ ต่อไปเราจะพูดถึง prevalence นะคะ ซึ่งหาได้จากจำนวนผู้ป่วยที่มีอยู่เดิมนะณเวลา 11 หรือช่วงเวลา 1 หารด้วยจำนวนประชากรณเวลานั้นๆ ซึ่งจะมักจะเวลา 1 มากกว่าที่จะวัดเป็นช่วงเวลานะคะ โดยทั่วไปเนี่ยมักจะแสดงค่าในรูปของเปอร์เซ็นต์ และความสำคัญอย่างหนึ่งของ prevalence ก็คือ prevalence เนี่ยจะได้รับผลกระทบจาก incident และการรอดชีวิตหรือ survival นะคะ นั่นคือถ้า incident มีค่ามาก ก็จะทำให้ prevalence เนี่ยมีค่ามากตามไปด้วย หรือ survival สูง หรืออัตราการตายลดน้อยลงเนี่ย prevalence ก็จะไม่ลดลง อย่างที่เห็นในรูปนะคะ เมื่อเราเปิดน้ำลงไปในอ่าง หรือว่า incident เพิ่มมากขึ้นเนี่ย incident เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ น้ำในอ่างก็จะเพิ่มขึ้น หรือ prevalence นั่นเองก็จะเพิ่มขึ้นเนาะ น้ำในอ่างเนี่ยเปรียบเสมือน prevalence แล้วก็เราก็จะเห็นว่ามีรูรั่วอยู่ตรงนี้ นั่นก็คืออัตราตายหรือ mortality ซึ่งเมื่ออัตรา mortality ลดลงหรือ survival สูงขึ้น อย่างที่กล่าวไปข้างต้นเนี่ย ระดับน้ำในอ่างเนี่ยก็จะสูงมากขึ้น ก็คือเรามีการเปิดก๊อกก็คือ incident เพิ่มขึ้น แล้วก็มีการปิดรอยรั่วตรงนี้ด้วย mortality rate ลดลง survival สูงขึ้น เพราะฉะนั้น prevalence ระดับน้ำในอ่างเนี่ยก็จะสูงมากขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะ ผู้ป่วยมะเร็งเต้านมที่มีอยู่เดิมเนี่ยมีชีวิตอยู่ได้นานอย่างน้อย 5 ปีเนาะ survival rate ของมะเร็งเต้านมเนี่ยคือประมาณ 5 ปี ถ้าเผื่อว่า ไม่ได้รับการรักษานะคะ และแต่ละปีก็จะมีผู้ป่วยมะเร็งเต้านมเนี่ยถูกวินิจฉัยเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ก็คือ incident ที่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ เพราะฉะนั้น prevalence ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ต่อไปเช่นเดียวกับ incident ก็คือ prevalence เนี่ยก็จะใช้บรรยายโรคในกลุ่มประชากร แต่ที่ไม่เหมือน incident ก็คือ prevalence เนี่ยจะสามารถใช้บรรยายคุณลักษณะได้ด้วย เช่นเครื่องหมายทางพฤติกรรมหรือ genetic marker พฤติกรรมและปัจจัยเสี่ยงในกลุ่มประชากร เช่นการสูบบุหรี่ การคาดเข็มขัดนิรภัย เช่นคือเราไปหาว่า ในกลุ่มประชากรเนี่ยมี prevalence ของการสูบบุหรี่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปก็เป็นตัวอย่างการคำนวณ prevalence นะคะ ซึ่ง ตัวอย่างก็คือในเมืองใหญ่แห่งหนึ่งมีผู้หญิง 275,000 คน และผู้หญิงเหล่านี้เป็นโรคอ้วน 85,250 ราย เราต้องการทราบว่าเปอร์เซ็นต์ของผู้หญิงที่อ้วนณจุดเวลาหนึ่งคือเท่าไหร่ ก็คือเป็นการหา prevalence นั่นเองนะคะ เราก็จะคิดได้จากเอา 85,250 ราย หารด้วย 275,000 คน ก็จะได้ออกมาเป็น 0.31 พอคิดให้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือเอา 100 เข้าไปคูณ แล้วก็จะได้ออกมาเป็น 31% เนาะ ก็คือจะแปลความได้ว่าประมาณ 31% ของผู้หญิงในเมืองใหญ่แห่งนี้เป็นโรคอ้วน ซึ่งเป็นณจุดเวลาหนึ่งนะคะ หรือ snapshot ที่บอกว่าเกิดอะไรขึ้นณจุดเวลานั้น ซึ่งอาจจะเป็นณจุดเวลา 6 เดือนก่อนก็ได้ หรือ 1 ปีก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าเป็นแค่จุดเวลาหนึ่งเท่านั้น